วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปีอย่ามาให้ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางนิตยาแดงสวัสดิ์อายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีอาชีพเลี้ยงไก่พันธุ์กว่า สามสิบ ตัวเพื่อเก็บไข่ขายตามชุมชน ซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะมีต้นทุนในเรื่องของค่าหัวอาหารเฉลี่ยสัปดาห์ละ ห้าร้อย บาท จึงมีแนวคิดอยากที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายให้น้อยลง จนมาเจอแนวทางเพาะเลี้ยงแหนแดงเพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับไก่และสัตว์เลี้ยงกระทั่งประสบความสำเร็จครับต้นทุนค่าหัวอาหารไก่ลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวแค่สัปดาห์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จึงได้คิดต่อยอดความสำเร็จด้วยการหันมาเพาะเลี้ยงแหนแดงอย่างจริงจังพร้อมทั้งส่งขายภายในชุมชนและส่งขายออนไลน์ตามออเดอร์ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทและปัจจุบันมีรายได้เสริมจากการขายแหนแดงเฉลี่ยวันละ ห้า กิโลกรัมหรือวันละ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปพบกับนางนิตยาแดงสวัสดิ์เจ้าของบ้านซึ่งพาไปดูโรงเรือนเพาะเลี้ยงแหนแดงซึ่งต่อเติมไว้ข้างบ้านโดยแหนแดงเหล่านี้หลักๆจะนำมาใช้สำหรับเป็นอาหารเสริมให้กับไก่พันไข่จำนวนกว่า สามสิบ ตัวโดยให้สลับกับหัวอาหารไก่เพื่อเป็นการช่วยลดภาระต้นทุนอีกทั้งแหนแดงนั้นยังพบว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาหรือสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดได้อีกด้วยจึงทำให้เป็นที่ต้องการของท้องตลาดเลยพยายามเพาะขยายพันธุ์เพิ่มเติมให้มีความเพียงพอสำหรับการส่งขายตามชุมชนและส่งขายออนไลน์ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทซึ่งในแต่ละวันนั้นจะมีออเดอร์สั่งซื้อสั่งจองเฉลี่ยมากกว่า ห้า กิโลกรัมหรือ ห้าร้อย บาทต่อวันเลยทีเดียวนางนิตยาบอกว่าการเพาะเลี้ยงแหนแดงไม่ได้ยุ่งยากเพียงหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติมาเติมใส่กะละมังหรือบ่อพลาสติกที่เตรียมไว้สักเล็กน้อยสูงประมาณ ยี่สิบ เซนจากนั้นเติมน้ำหมักขี้วัวในอัตราส่วนหนึ่งแก้วต่อหนึ่งกะละมังและตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักครึ่งแก้วเพื่อให้เป็นอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของแหนแดงโดยใช้ระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงประมาณ สอง สัปดาห์ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์หรือว่าแบ่งขายสร้างรายได้และนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆจนกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจในช่วงโควิดเช่นนี้ซึ่งหากผู้ใดสนใจอยากมาศึกษาหาความรู้หรือว่าอยากได้พันธุ์แหนแดงไปเพาะขยายก็สามารถเดินทางมาชมได้ที่บ้านของตนเองที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์หรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห หนึ่ง สาม ห้า เก้า
ให้กล่าวถึงที่มาที่ไปในการเพาะเลี้ยงแหนแดงอะครับ
ค่ะ เริ่มแรกก็ เอ่อ มีการเลี้ยงไก่ไข่
อืมครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะลดต้นทุน เพราะว่าค่าอาหารไก่ก็แพงอยู่ค่ะ กระสอบละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้ก็
อืม
แล้วทางพัฒนากรอำเภอก็สนับสนุนเรื่องสัมมาชีพชุมชนให้พึ่งพาตัวเองได้ ก็เลย
อืม
มีการเลี้ยงไก่ เลี้ยงหอย
ครับ
แล้วก็เลยหาข้อมูลนำแหนแดงเนี่ยค่ะ
อ่า
มาใช้เป็นอาหารไก่เพื่อลดต้นทุน
ครับ ครับ
ในการซื้ออาหารไปได้
ครับช่วยลดต้นทุนได้เยอะไหมครับหลังจากเราเลี้ยงแหนแดงแล้วอะ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ลดไปได้ครึ่งหนึ่งค่ะ ของค่าอาหารไก่
อ๋อ อ๋อครับ
อาทิตย์ อ่า สัปดาห์หนึ่งก็ซื้อประมาณกระสอบละห้าร้อยบาท
ครับ
ค่ะ
แล้วพอใช้แหนแดงแล้วเราก็ลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วนอกจากเราช่วยลดอ่าต้นทุนค่าหัวอาหารแล้วเนี่ยเรายังสร้างอาชีพขายเป็นรายได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นรายได้เสริม ตอนนี้ก็ขายกิโลละ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท มีทั้ง
อืม
อ่า ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ แล้วก็ต่างจังหวัด เออ คือขายออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ
อ๋อขายออนไลน์ด้วย
ก็สั่งใช่ สั่งซื้อเข้ามา ก็มีการจัดส่งไปทั่ว ทั่วประเทศอะค่ะ
ครับเราขายราคาเดียวเหรอครับหนึ่งร้อยบาท
ก็ ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยบาท ค่าจัดส่งก็มี เอ่อ เพิ่มต่างหาก ทางลูกค้าเป็นคนจ่ายให้ค่ะ
ครับ ครับแล้วถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยจะสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
อ๋อชื่อ Facebook อะไรครับ
เฟซบุ๊ก เป็นติ๊กนิตยาค่ะ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า เก้า หรือว่าเข้ามาได้ค่ะ ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ เขาก็จะรู้จักกันนะคะ
อ๋อ